สวัสดีค่ะเห็ดเพิงนางเห็ดเพิงเข้านี่แซ่บเด้ อืม อืม อ๋ออยากได้เห็ดไข่ อ๋อ อยากกินป่นเห็ดไข่ได้ แม่เราต้มหยังอะนะ แม่นบ่แม่อันนี้เห็ดเพิ่งเข้าแม่นบ่ อ่าโอ้ ทานเลยอันนี้เด้จูมจักบาทนี่
สองร้อยจ้ะ
สองร้อยโอ้
จ้ะ มื้อนี้ก็จานละสองร้อย
ฮันอันจูจูมันเท่าไหร่น่ะ
อันนี้ห้าร้อยจ้ะ
อ๋อถามเจ้แม่ถามเจ้แม่โอ้ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้ออุ้ยเสียไปอันน่ะ เดี๋ยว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 
ประชาชน
เฮ็ดเพาะขายจังไดอันน่ะฮะ
เห็ดเพาะอันธรรมดามันก็โลสองร้อยห้าสิบแหละแต่ว่านี่บ่ขายให้เพราะว่ามันมันแก่
อ๋ออ๋อ
ก็เลยย่านหมู่เจ้าด่านำก้นก็เลยบ่ขาย
อ๋อ ในถุงน่ะจักบาทน่ะ
แล้วเขาสั่งเอาคือกันขีดละห้าสิบบาท
อ๋อการยาวแท้ๆเนาะนี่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 ถามแม่
บ่แม่นว่าได้หลายเดินี่แต่ละเจ้าลางเจ้าก็ได้ส่ำนี่ล่ะ
โอ
หลายบ้าน
้ ห้าร้อยได้ถาดจ้ะนะพอซื้อได้นี่แบบบักหลายเลย
ถามหมู่ก่อน
กิโลหนึ่งจ้ะ
ถามหมู่ก่อน
ทาน เดี๋ยวเด้อเพิ่นถามเขาเจ้าสิก่อน
จ้า
ใส่ว่ากลุ่มบ่เห็นกลุ่ม
ป้า
กลุ่มอยู่ไสวะ
อันนี้ก็สองร้อย
จ้า
แม่พอจะกินเฮ็ดอันนี้เด้ แม่มักเฮ็ดไข่เดี๋ยวแม่จะเอาเฮ็ดไข่อยู่
ลูกกู
แต่ก็โอ้ ยายโก้บ่เอาน้ำบ่นี่มาปั่นกันนี่เอาถ่ายให้เจ๊เบิ่งดูนี่นี่นี่เอาตัวนี้เด้อให้ลาวให้เจ๊เราต้องเอาเราอยากได้อยู่แล้ว พามาเบิ่งเฮ็ดปวกใหญ่โอ้ อันนี้ก็เลมอนนะจ๊ะมาเด้อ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  เลมอนเลมอนเลมอนโลละสามสิบบาทได้จ้ะคะแซ่บหวานหอมประจาซื้อประจำ ว้า ว
ฟักทองญี่ปุ่นก็สี่กิโลร้อย
อ๋อ
ฟักทองญี่ปุ่น
เออมาอื้อญี่ปุ่นประจำมากได้ซื้อไปกินอยู่เรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวจะท่าเพิ่นจักน้อย
จ้า
อ่า แม่อยากกินอยู่เด้นี่ แบบแกทั้งอยากใช้อ่ะ
แม่ค้า กำลังแกงสิแกงคือกันกำลังล้างแกง
บ่ เอาแม่ค้ากำลังล้างแกงเบิ่งเด้อสิมาเยี่ยมหมอเพิ่น
บ่ทันได้แกงเขาก็ล้างไว้
บ่ <laughs> เราล้างไว้แล้วพี่ โอ้ พี่พี่พี่ อ้า คักแท้ๆจุ่ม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  อ่ากำลังจุ่ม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  อันนี้แบบนี้เท่าไหร่ก็แม่ว่า
ร้อยหนึ่งจ้ะสามจานสองร้อยห้าสิบ
อ๋ออยากได้เห็ดปวกนะเห็ดปวกข้าวอันนี้เด้ เอาละแม่อันน่ะสองร้อยละว่าละเว้าอันนี้ฮะ นี่เออนี่นี่
ใส่บ่รู้ ที่จะคัดออกจากดอกดอกซื้อมาจ้ะ
เออนี่เอาตัวนี้เด้ออ่า เอาเจ๊บ่อยู่บ่
น้องบอกไปใส่ต่อ
อ๋อ อ่าปลาแดกกะคักปลาแดกโต มีแต่อันคัก
มันนี่ก็สิว่าไปหอดบ่ซื้อมาโอ้ย
เอออลี แม่นความ บัดเฮาถามผัดเงียบกริบเงียบกริบอยู่ เอาจุ่มๆนี่นะไปรถเฮา
สามเจ็ด
นี่เอาจุ
ร้อยร้อยสิบบาทจ้ะ
เอาไปปันกันเฮานี่เอาอันนี้
เอาบ่ล่ะ
เออ
บ่ล่ะ
แม่พอจะกินทั้งเฮ็ดอันน่ะพร้อมแล้วก็แล้วว่าแม่อยากเอาตัวนี้ก็ตัวนั้นไป
ละสองร้อยห้าสิบ แกงหลายๆอย่าง
เออสะอ่อนเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกไง นี่บ่มีใครอ่านแม่นบอกบัดไปแล้วทำไมไม่ซื้อมาได้ฮะ
เออปิดยิดโดยเฉพาะปิดยิด
เจ้ฮะ เจ้แล้วเราจะกินเฮ็ดอันนี้
ปิดเราก็อ่านอยู่เด้
เพราะ ให้อ่านได้ถามเจ้ให้แน่ว่านั่นนี่ มาเด้อป้าจ๋าสะอ่อนสะอ่อน ป้า ปานปลูกเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องปานปลูกเอาเดี๋ยวหอมหุยหุยอยู่ป้าจ๋าขออนุญาตจับเพิ่นหุยหุย บ่แม่นหยังป้าจ๋าหาจะกินเฮ็ดเฮ็ด ข่าเฮ็ดไข่หนนะอยากไปป่น
อันไหน
เฮาบ้านนอกเฮาก็ได้กินเลื้อยอยู่เดนี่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  สิเอาตัวนี้กับ อ่านละบ่ นี่นี่นี่ กับตัวนี้ โพดว่านั่นอ่านได้แท้เนาะซุ่มนี่ นี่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  เอา สองร้อยบ่แม่ ป้าจุ่มๆแล้วก็ความคากเอาเอาอันนี้ล่ะ เดี๋ยวเด้อ เออ บีแล้วผัดยาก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 เดี๋ยวแม่เบิ่งตัวจานนี่กับจานอาจารย์ได้ดี
บีเอาเลย
บ่เฮ็ดพวกใหญ่ค่ะบ่เอาแล้วแม่
เออแต่บ่รู้มัน
เอาตัวใหญ่ตัวน้อยถามดู
โอ้มัน
เดี๋ยวเด้อ
ร้อยค่ะ
เออ
เพื่อมันสิเอาไปกินซื่อ
เออมากเลย อืม
ขนาดทางทางยโสยังขามมาซื้อทางตุข่อยก็ว่าเฮ็ดทางตุข่อยมันแซ่บแล้วมันบ่แม่นป่ายาง
เออแม่น
มันบ่แม่นสวนยาง
เดี๋ยวนี้ไผกะยานแม่เอ้ยทางผู้หาทางยโสมีแต่คนยานเด้
เพราะว่า ทางพุ่นมันจะเป็นเห็ดขาเหียน แต่ว่ามันอยู่ในป่ายางแหม
เลือกก็เด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวเลือกเต็มที่เลยค่ะ
เอานี้ ป้าจ๋าเอาเห็ดไข่กับอันนี้ เอาเห็ดไข่กับอันนี้ สี่ร้อยบ่แม่
จ้าบ่เห็ดเผิ่งไปแกงใส่
เอาสองร้อย
อ่า
เอาค่ะ
สองร้อยก็ต้องอันนี้มาเลือกเอาในนี้เอาแบบนี้เด้ คือบ่ซื้อปันกันเนาะอันนั้นข้ามคาก
แม่บอกแม่เอาไปเอาอันนี้ให้แล้ว
เออแม่เอาอันนี้เด้แม่อยากกินสองอย่างเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินให้ก่อน อ๋อ จะอ่อน
ไม่อยู่นี่
แล้วอันนี้มันเฮ็ดหยังล่ะแม่ในถุงอันนี้
โอ้ยเห็ดคัดออกจากหมู่นี่ล่ะ ซื้อมาเป็นตุ้มนี่ล่ะก็เลยมาคัดออกหมออันโลละสองดอก
อ๋อ อ๋อโอ้ยปลาร้าก็มีกระป๋องจักบาทอันนี้แม่
ปลาร้าสองร้อยจ้ะ
สองร้อยเด้ออันนี้เขาเอิ้นปลาร้าทางนี่เขาเอิ้นปลาร้าอย่างใกล้น้ำซี่อยู่นี่
มัน ปลาซิวล่ะค่ะมันมีมันมีปลาซิวกับปลาบ้านเฮามีปลาขี้เดิดจะมีปลาซิวปลา
อ้าปลาซิว
ปลาขาว
นางปลาซิวค่ะ ปลาซิวค่ะแต่แท้
ปลาขาวค่ะ
แม่เลือกให้อีบีอันนึง
เอาตัวนี้แค่เลือกนะ
อันนี้อันนี้ท่อนกันเนาะ
ตัวนี้หรือตัวน่ะฮะเออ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 
จ้ะ มาค่ะหยิบมาเลย
เอาอีน่ากระจับขึ้นแล้วก็เบิ่งเอออันนั้นล่ะเออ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 
อันนี้คืออะไรแตงไทยเหรอคะ
นี่
แตงไทยจ้า
แตงไทยเหรอเด้บีเหรอเด้อยากได้แตงไทย
เอาเดนี่แคนตาลูป
แกงตะลุก อันนี้แกงไทยอันนี้ นี่ แตงไทย มาเด้อประจ่าสะออนสะออนเฮ็ด เฮ็ด
ยี่สิบค่ะจ้ะ
เฮ็ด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 
โลเท่าไหร่นะคะแม่
โลละยี่สิบ
สามโลห้าสิบก็ได้
เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเคยมีหมู่บ้านอันนี้
แม่เลือกเลือก
เออ
จะได้พักอะไรเนาะ
บ่เป็นหยัง โอ้
จ้ะ
พ่อเคยมาซื้อเพราะว่าพ่อบ้านว่าหมู่เพิ่นอยู่บ้านอันนี้ล่ะ เพิ่นขายของอยู่ในนี้ เบิ่งอีแม่เบิ่งอันนี้นะซอยซอยซอย
เอาเอา
ซอยมาถ่ายรูปให้แม่หน่อยเด้ออันนี้ฮะ
กินมื้อใด
นี่ กินมื้ออื่นนี่ล่ะเนาะประมาณนี้ล่ะ ถ่ายรูปงามๆให้แม่หน่อยโอ้ยมาเด้อพี่น้องพอ กิโลละห้าร้อยอันนี้ฮะ พอซื้อเนาะใหม่ๆกิโลละห้าร้อยโอ้ยประจาพาจะกินเฮ็ดอันนี้น้ำก็เลยเอาสองอย่างนี่ นี่ ปะโอ้ยนางตัวนี้คักกะแท้ ยายโกะฮะความมากแต่ซุมื้อนี่ก็ย่างว่าเนาะค่ะเนาะมาเด้อพี่น้องป้องปายมาเด้อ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 แม่ทางเส้นนี้อีหยังก็
เอ่อ มันอยู่เขตร้อยเอ็ดหรือไหมค่ะขามซี่มา
ข้ามซีมาจากยโสธรข้ามซีมาแล้วก็เข้าเขตร้อยเอ็ดแล้วเด้อจ้ะ
อันนี้มันกินมื้อนี้มื้ออื่นมันเข้าไหนเด้อค่ะ
มันจะกินได้เมื่อไหร่ปีหาเลือก โห
สามมื้อสองมื้อสาม
โหโหโห โห โห ปาติโตติโตนางก้องแม่บ่นะ
สามโลครึ่ง
ผัดน้ำมันหอย
รวมกับเฮ็ดอัน
เอาอย่างเดียวป่ะจ๊ะ
อันนั้นเด้เอาละบอกแคนตาลูปนี่เด้
รวมกับเฮ็ดกับแคนตาลูปนะ
เออ แม่ค้าขาดทุนนะจ๊ะ
เอ่อ
หลายอย่าง
อันนี้เท่าไหร่ขอร้อยสิบบาทเนาะ
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทกับหก
เอาร้อยหนึ่งซะแล้วแม่
มันมันลดแล้วจ้ะ
พระเจ้าไปว่าใส่แม่นะ
ลดกิโลให้แล้ว
อ๋อ
ร้อยสิบกับหกสิบ
ป่านเฮ็ดทางใต้ใช่เนาะเฮ็ดทางใต้ก็แบบนี้
เป็นร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบกับเป็นสองร้อยเป็นสามร้อยเจ็ดสิบ
อืมนางถ่ายรูปแม่แล้วบ่เฮ็ดปกอ่า
ได้แล้ว อุ้ยทายเลยจ้ะ
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อโอ้ยแม่ค้าเพิ่นก็ใจดีถ่ายถ่ายมุมกว้างให้แม่เด้อถ่ายสองอันละ
เหมือนอยู่นี่ได้ลงหอด
มา
YouTube พุ่นนี่นี่
เออโอ้ยนี่เราบ่เสียไปลงอยู่นี่
ไปเบิ่งได้ อันแบท ยังก็แบทอัน Official อีหยังนั่น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
จะไปเบิ่งได้ของของวันที่สามที่เดินทาง
ว่า โอ้มีคนมาถ่ายก่อนป้าจ๋าอีกเด้อนี่หาเด้อพูด
โอ้เจ้าเจ้าอยู่ในช่องใด
อีสานละเบอเด้อจ้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรศัพท์ก่อนไว้ใจ
<laughs> นางกดได้เลยนะ <laughs> อุ้
ไม่เป็นไร
ยพี่เออกล้องไอ้นางอะชัดของแม่เบิ่งดูนี่เบิ่งของแม่ดูอุลัวอยู่
เอาแม่บอบอก
มาเฮ็ดให้แม่แน่เอ้ย
แม่บอบอกหาถ่ายอยู่แล้ว
โพดโพโพดโพงาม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 เลิศในปัตตภีมาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขายดีขายขายขายหมดขายปังนะจ้ามาเด้อผัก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  โอ้ยสวยงามสวยงามปลาแดกนี่ก็เลิศมากไปกินกับมะม่วงพอดีเลยปลาแดกน้อย ไม่แพงนะจ๊ะปลาร้าทำยากค่ะ สองร้อยบาทเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อีสานยังเหรอคะ
อีสานระเบิดเนาะอ่านะนางมาเฮ็ดให้ป้าแล้วเนี่ยลูก เออเออแม่ อีอีอี
สามยังก่อน
เดี๋ยวแล้วหนู
เออ
อ่า
เปิดให้หน่อยค่ะ
เออ ทำให้เลยแล้วค่ะก็กดเลย
หนาวเนาะ
ค่ะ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 เอ้ย
เอาไว้ถ้าเบิ่ง
ค่ะโอ้ถ้าได้มาค่ะก็ได้เฮ็ดได้ถ่ายอยู่แม่เอ้ยบ่ได้มาก็บ่ได้อันนะโอ้ยสะออน อันนี้เฮ็ดเพาะเด้อพี่น้องป้องปายใครต้องการใครสนใจมาเด้อค่ะ
อยู่นี่ล่ะค่ะมี มีตลอดแผงนี่
มาค่ะมาค่ะมาค่ะเลิศหรูอลังการเลิศเลิศเลิศมาค่ะ
กดติดตามมาก่อยไป
ค่ะติดค่ะ
ค่ะ
เอาไว้ละแม่
เออ
ขอบคุณหลายๆ
ถ่ายให้นะ
อ่า เลิศเลิศอันนี้ค่ะโจแล้วค่ะข้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้ว ขอบคุณนะคะแม่ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย
ค่ะค่ะมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่กสิมากสิมา มาค่ะ
เดี๋ยวสิไป
เราต้องเห็นเห็ดแน่
ค่ะ ใช่ ใครๆก็อยากได้เห็ดปวก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ไปว่าเอง
เออแม่ลืมให้ถ่ายให้
แม่ก็บอกบอก แม่ไปว่าเอง
เออแม่ลืมให้ถ่ายให้
แม่ก็บอกบอก
มาเด้อค่ะ
มี มีตลอดแผงนี่
มาค่ะมาค่ะมาค่ะเลิศหรูอลังการเลิศเลิศเลิศมาค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ เลิศเลิศอันนี้ค่ะโจแล้วค่ะข้ามาแล้วค่ะลูกค้ามาแล้ว ขอบคุณนะคะแม่ ไปแล้วค่ะค่ะค่ะมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่กสิมากสิมา มาค่ะ
เดี๋ยวสิไป
เราต้องเห็นเห็ดแน่
ค่ะใช่
มาเด้อค่ะ มี มีตลอดแผงนี่
มาค่ะมาค่ะมาค่ะเลิศหรูอลังการเลิศเลิศเลิศมาค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ เลิศเลิศอันนี้ค่ะโจแล้วค่ะข้ามาแล้วค่ะลูกค้ามาแล้ว ขอบคุณนะคะแม่ ไปแล้วค่ะค่ะค่ะมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่กสิมากสิมา มาค่ะ
เดี๋ยวสิไป
เราต้องเห็นเห็ดแน่
ค่ะใช่